This is your audition. This is your audition. Break it on the floor, see you rock, it's your audition. You can talk the dog, you can walk the walk, it's your audition. What you get stuck, you better not stop, it's your audition. Are you high or not? Show me what you got, it's your audition. สวัสดีทุกคนนะคะสนใจเข้ามาดูเพลงนี้ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไป อ่ะ
ทีนี้ก็กินกับการเป็นพิธีกรเมื่อวาน
อันหนึ่งแยกกันแยกกันแยกกันเอ๊ะ
เอาเป็นสนุกกันไหม ร้อนไหม เราต้องทำยังไง ทนค่ะทนค่ะ
เดี๋ยวร้านนี้ก็ขาย
ฉีดน้ำเองฉีดน้ำเองไปแล้วไปแล้วไม่ใช่เราเองฉีดกันเองฉีดกันเองฉีดกันเอง
จริงๆแล้วว่าถึงช่วงสุดท้ายของโชว์แล้วนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วเราอยากจะช่วยดับความร้อนของนักร้องพวกเราหน่อยเราจะขึ้นไปทีละคนนะคะใครเปียกที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็มี เริ่มจากน้องจากและบีบมาเลยค่ะ ฉีดแล้วฉีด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 แล้วแบบ เอาใครจะที่สุด
เรา
ชื่อเขาต้องออกไปเป็นแบบตัวผู้ชายอย่างนี้
น้องเองน้องเองน้อง
อ่ะเราเองนะคะเราก็เดินทางมาถึงเพลงสุด ท้ายกันแล้วแหละ ก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะสงกรานต์ปีนี้นะคะนี่ก็วันสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายนะคะเราเล่นกันอย่างแบบปลอดภัยเนาะน่ารักน่ารักก็เล่นกับเพื่อนเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมไปไหว้คุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ นะคะคุณแม่นะคะ
มาตรงนี้ชอบมากเลยอ่ะ
แล้วตั้งข้างหลังลูก
ร่างร้อยให้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพวกเราคือวงไกอานะคะก็ถ้าอยากติดตามพวกเรานะคะติดตามได้ที่ค่ะ
สามารถติดตามนะคะทางเพจ Facebook ค่ะ GAIA_Official ค่ะหรือว่าทางเพจของเราก็มีนั่นก็คือดูไอดอลนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะเอาเป็นว่าเพลงสุดท้ายแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับใครที่มาไม่ทันตอนแรกเดี๋ยวเราจะไป Love Me Please กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอไม่ได้ไหมขอไม่ได้
เฮ้
เยี่ยมมากขอบคุณค่ะ
มองว่ามันตรงนี้ว่าเอา ฉันไปโดนไม่ได้ต้องบอกอะไร
กลุ่มนี้เก่งมากเลย
สวัสดีปีใหม่ไทยนะจ๊ะ กลับบ้านนะ ไปเดี๋ยวเจอเรา ใครอยากจะเจอเราคืนนี้นะคะไปที่รัชดาไฮไลท์ไปหาเอง
เอาปรบมือห้าสาวไกอาหน่อยเดี๋ยวคุยกันหน่อยลูก โอ้โหเป็นไงบ้างแต่ละคน วันนี้สนุกสนานไหม
สนุกมาก
ฝากบอกเพื่อนๆหน่อยเล่นน้ำ